ไปซื้อกับพี่นางด้วยอันว่า
อันไหน
89
จ่ายหกจ่ายแบบผิดหว่าเนี่ย
จังแล้วว่าอันกูเอาได้แล้ว40 บาทตัวเดียวโกงเลย
อืม
50 60
ซื้อที่เหล็กลางได้นะ เหล็กลาง89
โอ้ยเดี๋ยวจีลืมตำมันนั่นให้อีลา เอาไอ้ เอามานั่งนี่ว่ะ ตั้งนานนู่น
อืม
เออตั้งแต่เป็นเลี้ยงงัวยังไงแม่กบ
กินเขาอยู่
ฮะ
ตั้งแต่เลี้ยงงัวยังไงแม่
ผู้ใด
ตำรวจมอไซค์มันอยู่ไหนล่ะ
อ่า
พอยติ๋ว
อยู่หันเดียวสองคนเลย ผู้หญิงนำผู้หนึ่ง
เขาฟัง เขาฟังอ่ะ
อืม
อาจารย์กันไหนล่ะ
เอามาเนาะ
ว่าให้จุดไหนเลยสองประตูไหม
แล้ว ขำแล้วโยนกันไปหา มาจาก
เอานอนอยู่
โอ้ย
หุ่นเนาะ
นี่นะ
เนี่ย สองประตูคือตัวไหน
7080
จากศูนย์มาจากไหนเนาะ
กู80ก็กูก็ฝัน80นี่แหละกูก็ไม่ค่อยชอบเลย80 08ฝันกูจับปลาดุกตายจับ ปลาดุกหลายหลายจับปลาดุกตายเห็นหมวงตังอยู่นั่นน่ะ ก็มันเป็นไงเด้อ จับก่อนที่778นี่
78พ่ออันเนาะ แต่ว่าเขาซื้อเลขอันนั้นหลายหลายเด้อเฉย เลขราชินีแข่งเรือ72อ่ะ เขาบอกว่า ทำไงก็ออกเขาบอก แข่งเรือประเทศนอก
72นะ
เออ ตามประตูติดไว้72ประตูลำสามกูเอา72มันเป็นของกูเถอะ
72ไง
เออ
มวยมาเติมมวยมาเติม72ลูกมวยตัวละ20 บาทเด้อ ในล่างในบน
72 27
บอก27แมวเอาที่72
อ๋อ แก
มวย
สามประตูอันติดบล็อกเป็นไง
มวย มวย
บล็อก70จ้า
มึงลงไปนั่งจิ้มเลยให้ตังไปนั่งจิ้มไปเอา72
72
บวกเติมไปเลยตัวละ20ล่างบน72แค่นี้แหละ
อ๋อติดบล็อกไปเอาดอกไปลง มันคืออะไร ไอ้ตัว กระจายเต็ม กระจายเต็มเลยไอ้บอลลงได้เชียว ติดบล็อกกับบอลลง
เอ้าพี่นั่งมวย
มึงลงให้อาเชยเด้อ72 27นี่เอาเนี่ย
7 27แมว
เดี๋ยว
ลงตัวละ20กูให้ตังค์พี่นั่งด้วยให้ตังค์พี่นั่งแล้ว
หน้ากราฟออกเลยไหม กราฟออกกราฟออก
เออ
3080
แยกเป็นเจ้าแล้วอย่างงงเล่น
ใช่ไหม
บวกกันเลยเลย
0 0 แล้ว72 70ติดบล็อก 0 72 80ติดตามกับของเด้อ มันแจกตัวละบาท ตัวละ50 บาท แต่วันนี้ก็เชิญฝาก20 บาทเก็บสอง
เอา72ล่างก็บนตัวละ20ไม่กลับเด้
จะมีกราฟของเจกันมีกราฟ
ตั้งใจแล้ว สัมผัสมากว่าต้องให้หัวมันจะบาด
เพราะว่าที่ก่อนนั้นไปสอบ67น่ะเขาถูกเต็มเลยเด้แต่นี่ไปแข่งต่างประเทศ72เนี่ย72นี่ของอาเชยเดินอาเชยใจสุด ทำไมดี
ตอนนี้ก็ซื้อได้เชียง
ทำไมซื้อไม่ได้ซื้อได้ถึงบ่าย 2หมด
โอ้
ขาดแต่ละครั้งแม่งปิดบ่
ซื้อคือกันแล้ววะ
ซื้อตัวไหนเก็บเก่า
72นี่แหละ
72ตัวละ50 บาทไปดู
บอกพี่นามันแกฝันมันว่ายังไงล่ะ
ใช่
72เนี่ย
เนาะ
72เนี่ยมายังไงเลย
มันบอกว่าเลขราชินีแข่งเบียร์72ต่างประเทศน่ะที่ก่อนนั้นเบียร์67อีพันนี่น่ะมันบอกไว้ซื้อ72พอกูมาซื้อเนี่ยแต่ว่าเขาอ่านเมื่อมันบอกว่าเขาอ่านทั่วประเทศแล้ว เด็กพี่เดชที่ไปเส้นให้สาวแบบว่าเส้นขางเขาอยู่ห่างเลย ที่ไปเส้นเขาเลยบอกว่าบ่ได้ให้เส้นเนาะ
ถามคุยกับชนเกี่ยวแกไม่ตัง
บ่ได้ให้เส้นเนาะ ของฉันขายอยู่2,600เลยแต่พอติดว่าจะไปให้ซื้อเล็กเหมือนกัน
จัดตัวละ30 บาทเจ้ะ
50 บาท
จ้ะ
แล้วโทรไปก่อนมันมาหลับ
จะเผื่อก็สูงแล้วเนาะ เนี่ยอันที่ว่าเก็บ007แล้วก็8008สองประตู
เออส่งไปเมื่อกี้อันเนี่ย ส่งเลข
เก็บศูนย์ยืนลงเลยเลยเห็นเป็น30
เอาเลยเอาเลย
แต่เราออกเก็บศูนย์ถือว่าบางอย่างหามาใจ
ตัวละ50คนละ50
ของใคร
บอกว่าของ
อืม
บอกแล้ว ของเธอเนี่ย7227
อืม
ตัวละเท่าไหร่30
30
แต่ว่าออกเขาได้ติ
อืม
เออว่าถือก็เอา
อืม
เออ บออันเออก็เอาลงไปแบบนั้นแหละเพราะว่า มันของพี่เชย อัน72ข้างบนของพี่เชยลงไปของพี่บอแหละไอ้จ่ายเงินสดแล้ว72 72ตัวเดียวอ่ะ20คูณ20อ่ะ เออมูหนังกลับเมื่อ ตัวละ50คูณ50โอเค
แม่ ลูกแกได้เองเส้นแม่เส้น ไป
มันแม่นอยู่เว้ยเลขพี่นางนี่ก็หลายหลายตัว
อืมหลายครับ
ร้ายหลอกร้ายหลอกถึงมันก็นั่งมากัน2,000เนาะตกถูกหมดเรื่องเนาะ
มันเคยอะไรอีก ฮัลโหล ฮัลโหล คนอีหยังอีก
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เธอตำนั่นนี่หลายยัง
เออลูกพี่
เออ
ข้าวโพดก็มีเด้อเสียวไหมถ้ามีก็มาเด้อปักดิบโล25 บาท
เตรียมอยู่ข้างหลังนั่น
ว่า
ก็มีนะลูกพี่
เหลืออยู่10ฝัก
เดี๋ยวตั้ง15พักหนึ่งก็พูด
<laughs>
นี่บอกว่าถ้าว่าหมดน่ะนะ
นะทำหมด
โอเค โอเคเอ้ยเดี๋ยว
ทำหมด
จ้าฮะ
เก่งเหล็กก่อนเด้อแป๊บนึง
นี่
เออเออแป๊บนึงแป๊บนึง
แต่ตัวไหนลูกพี่แต่ตัวไหน
โอ้ยมัน ลงให้เขามันหลายตัว
โอเคเคเค
อ่า
ติ๊งก็